สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับผมก็ นิดนึงนะครับ ก็อยู่กับผมนาย TheDEADTODIE Gamer อีกครั้งนะครับผม ก็หลังจากที่ครั้งที่แล้วเราทำลายหน้าท่าเรือที่เรือของรัสเซียที่ส่งเข้ามาในน่านน้ำนิวยอร์กนะครับทำลายไป แล้ว
Beyond the jagged edges of war, there were still Russians who rejected Makarov's lunacy, men willing to stand against the tide.
ในครั้งนี้เราก็จะได้รับบท เป็น หน่วยอะไรแล้วนะ Take Force
We've got vital signs, but they're weak.
101 รู้สึก
Soap won't last without proper attention.
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
He's a hard bastard.
ซึ่งเป็นหน่วยในตำนานตั้งแต่
Trust me, he'll make
Modern Warfare ภาคแรกแล้ว
We've got company. It's Makarov. He's tying up loose ends. Who's your best man? Yuri, ex-Spetsnaz. Only
ซึ่งตัวที่เราได้เล่นในครั้งนี้ก็คือยูรินะครับผม
They'll use the ridgeline for cover and fly in from the south.
นะเมื่อกี้คนเมื่อ กี้ โดยมีหน่วยนำโดยมีคนนำคือ กัปตันไพรซ์
It's what I do.
แล้วก็โซฟTake Force 101 จริงด้วย ยูริ เราได้เล่นเป็นยูริกันตานี้ ลุยกันเลยดีกว่า ขอเวลานอกสักกลับมาแล้ว โอ้ดีที่เกมยังไม่ทันเริ่ม เมื่อกี้เหมือนเสียงลมจะเข้าใหม่ ถ้าเข้าก็ขออภัย ยังไม่ทันเริ่มเกมยังไม่เป็นไร ดำสนิท มันไม่ มาแล้ว อยู่เลย มาทางนี้เร็ว
We need to get Soap to the chopper!
หมอให้ช่วยโซฟ แต่ว่าตอนนี้เราน่าจะต้องช่วยตัวเองก่อน นั่นไง นั่นไง บึ้ม
Is everyone all right?
Persona Not Grata วันที่ 17 เดือนสิงหา 9:51 น.ยูริ
Do whatever this man says!
ไอชื่อภารกิจผมจำผิดจำถูกผมไม่รู้นะ
Position on the balcony! We need to buy the doctor some time!
หาให้ยิงถ่วงเวลาไว้ รับทราบรับทราบเดี๋
Keep your eyes on the courtyard.
ยวไม่ชอบ Desert Eagle อะเปลี่ยนกระบอกนะ
They've breached the courtyard! Take them down!
Take him down จัดการมันซะ
We need to hold them off until we can move Soap!
เอาระเบิด ออก Reload แป๊บ อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ reload แป๊บ โอ้ ข้าศึกเต็มเลย เดี๋ยว reload ก่อน ยิงเครื่องบินได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ส่งผล damage ให้สักนิดนึงเลยนะครับ นั่นไง อาวุธของคุณไม่สามารถส่งผล damage ให้ส่งความเสียหายให้ อุ้ย
We need your help!
ยูริต้องการความช่วยเหลือ โอเค มาทางนี้แล้วอ่ะ ช่วยโซฟ จิ้มเลย อ่ะ จิ้ม จัดให้ จิ้ม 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 อ่ะ หลับไป ตาเหลือกเลย เฮ้ย จุ๊บ นี่ จุ๊บโป้งหนึ่งนัดหนึ่งคน
We've got to get Soap to the chopper!
โอ้กัปตันไพโหดมาก
Yuri, you with me? Yuri, over here!
ช่วยเพื่อนไป follow ได้ แฟตออก โอเค วิ่งกันไป เคลียร์ ทางไหนเนี่ยเอาทางนี้เหรอ เฮ้ยพวกเดียวกันพวกเดียวกัน เฮ้ยใคร จุ๊บหลบก่อน ระเบิดออกหน้า โอ้อยู่ข้างบน จริงยากจังกระบอกนี้ไม่ชอบ AK47 เท่าไหร่ อากาเขาเรียก ผมไม่ค่อยชอบกระบอกนี้เลยเอาระเบิดไป แฟดออกชุลมุนกันอยู่เอาออกไปสักลูกดียิงง่าย เฮ้ยเอาใหม่ เดี๋ยวเอ้ยไม่น่าตายบอกว่าผมจะพยายามไม่ตายนะตายโชว์ไปรอบนึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้เริ่มใหม่ได้ ผมจะพยายามตายให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้อะ ไม่รีบแล้วผมไม่รีบแล้วเดี๋ยวผมจะไม่ประมาทแล้ว
Yuri, on me! We've got to get through the courtyard.
เหมือนกัน โอ้ มันยิงอยู่ด้านหลังเลย ไปไปไป รัสเซียบินอยู่เหนือหัวเต็มไปหมดเลย โอ้โหโอ้โหเปลี่ยนแม็กมือเดียวโหดโหด
Then we use that to get to the chopper.
อ่ะ เบิกทาง
Hold fire, civilians!
เฮ้ยอย่ายิงคนอย่ายิงคน โอ้ไอ้พวกนู้นก็ยิงคนสักเกลี้ยงเลย ไม่โหดไปหน่อยเหรอ ระเบิดหมดแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรปืนยังอยู่ ยืมหน่อยดิระเบิด ข้างหลังเลยหลบทัน Reload ไปแล้ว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 คืบคลานไปเรื่อยๆ โอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายหลบ กัปตันช่วยหน่อยกัปตันว่าช่วยตัวเองเถอะ <laughs> อะไร เข้าบ้านแป๊บ อยู่ข้างล่างนักเหรอ หลบก่อน โอ้ยโดนกระหน่ำจากด้านล่างเต็มไปหมดเลย แฟดออก ให้เรายิงง่ายๆหน่อย แฟดออกอีกลูก ลงได้ยังเนี่ย ข้างล่างศัตรูเยอะมากอะ ระเบิดออก เฮ้ย RPG มา ลงก็ได้ cover ตรงนี้แทน RPG อยู่ไหนวะ
The drone's doing another pass!
โอ้ บินผ่านหัวไป เฮ้ยอะไรอะไรโอ้ยโอ้ยอ้าว ปัดโทตายอีกแล้ว เฮ้ยเสียดาย มันอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้อะ <laughs> มองไม่เห็น ไม่ได้ทันสังเกตด้วย นี่ไงไอตัวนี้นี่เอง ลง นี่เจอตัวการแล้วนี่เชือดเลย เฮ้ยพวกศัตรู พวกเดียวกัน พอจะไม่ตายจะพยายามไม่ตายแล้ว
The drone's doing another pass!
ด่านนี้ตาลาย มองไม่เห็นพวกศัตรูมันใส่ชุดสีดำด้วยมองยากเดี๋ยวเปลี่ยนปืนแป๊บ เอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่แม็กไม่เหลือเลย พอๆกันทั้งคู่แหละ เอามาแก้ขัดก่อน
The chopper's this way!
ไป
There's too many of them.
ถล่มถล่มถล่ม
Nikolai, we need that UGV now!
โอ้ตายตายตาย โอ้ถล่มอย่างนี้ไปไงวะรู้ทางไปแล้ว เบิกเนตรยิงก่อนนัดหนึ่ง ไงอะ แล้วไงอะ อ๋อกว่าจะยิงได้ ไวคูอยู่ <laughs> เฮ้ยอ่ะ โอ้โหปิดประตูบาน
Hold up, this is it.
เอากระบอกนี้ก็ได้
Get inside!
เงียบๆไว้เงียบๆไว้ อู้ อ๋อฐานลับนี่มีทางใต้ดินด้วย อ่ะเชิญ ทำไมเราไม่มีไฟฉายอ่ะ อะไรเนี่ย อู้
Unmanned ground vehicle. 2 centimeter armor plating, mounted minigun, and grenade launcher.
โอ้ โหเฮ้ ใช้ได้ใช้ได้
Controls are going to be in Russian.
มีเกเนต ด้วย
Yuri, you're up.
ปืนเนี่ย ฮะ อ๋อให้ควบคุมมันเอง มา
Nikolai, what's Soap's condition?
UGV เหรอ
Yuri, clear a path to the chopper.
โอ้แฮก ใส่รหัสใส่รหัส
We'll be right behind you.
enter enter ไป เอ้ system online เรียบร้อยกระสุนพร้อมออกรบเลย โอ้ ฮ่าฮ่า มันอย่างนี้มัน มาไอ้พวกมดปลวก บึ้ม ทำอะไรทำอะไร ล่วงไปล่วงไปล่วงไป ใครมาแอบยิงกูมึงตาย โอ้มันจริงๆ ตายตายหมดตาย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  Fuck you guys ยิงปืนระเบิดได้หมดเลย เหลือ5 นัด หมดแล้ว เอากัปตันโทษทีโทษทีไม่เห็น หมดยัง เฮ้ยอะไรล็อกอะไรล็อก missile โอ้ พัง โอ้ไอ้ลำนั่นนั่นเอง อยู่เลยวิ่งมาที่เคาน์เตอร์เร็ว ไปไป กำลังวิ่งเอ้ยกำลังวิ่งอยู่ อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ เราวิ่งได้แค่นี้เร็วสุดแค่นี้ รีบรีบเดี๋ยวก็ดีเหมือนโอ้ ระวัง โอ้ไอ้เครื่องบินก่อกวน โอ้ โอ้ movement หลบเหรอ movement เหรอโอเค movement โอ้ โห movement ยังดีอยู่นะเนี่ย สูง ว้าดูนึกว่าจะตายซะแล้ว อยู่ใต้น้ำมันพูดยากเนาะ หายใจไม่ออก จับได้แล้ว เฮ้ย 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 โอ้ยจะตายรอบที่สองฮะ หมดสภาพ เอ้ย รอยสักเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะรอดง่ายนะไม่ใช่เจสันนั่นนะ
Good. We'll need him.
นั่นไงอยู่ เลย
We're going after Makarov.
ดี กลับเหรออะไรวะ <laughs> มันบอกว่าเราพ้นจากนรก <laughs> โอเคนะครับก็ mission ที่3ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ บ้าน